เรื่องนอยด์ๆของผู้หญิงในช่วงออกเดท ในช่วงเวลาเริ่มต้นของการออกเดทนั้นเชื่อว่าหนุ่มสาวก็ยังคงไม่รู้จักกันดีเท่าไหร่นักหรอกนะคะทำให้การสื่อสารระหว่างกันอาจจะยังเกิดความเข้าใจผิดเลยทำให้เกิดอารมณ์นอยของสาวๆขึ้นแล้วพาให้พวกเธอไม่มั่นใจ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงวันนี้รวบรวมเอาความคิดฟุ้งซ่านของสาวๆที่ชอบคิดไปเองมาให้พิจารณาเพื่อที่จะได้ลดละและเลิกความคิดชวนปวดหัวเหล่านี้ออกไปให้หมดค่ะ หนึ่ง เขายังคงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยคบกันในฐานะคนรักแต่ปัจจุบันพวกเขาจบความสัมพันธ์กันไปแล้วและเป็นเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นแต่คุณผู้หญิงทั้งหลายมักจะระแวงว่าเขาจะกลับไปคบกันหรืออาจจะยังไม่เลิกกันก็ได้แต่ปิดบังคุณไว้เสร็จแล้วก็มานั่งกลุ้มใจทีหลังทั้งๆที่ควรจะมองว่าผู้ชายที่ยังให้มิตรภาพที่ดีกับอดีตแฟนในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนั้นน่านับถือมากๆพวกเขาอาจจะเลิกกันด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ยังมอบความหวังดีความจริงใจให้กับเพื่อนทำไมไม่คิดบวกแบบนี้กันบ้างล่ะจ๊ะ สอง เขาไม่ตอบกลับข้อความ ระยะแรกของการออกเดทกันมันก็มีบ้างนะคะที่จะส่งข้อความถึงกันก่อนนอนแต่ถ้าไม่ส่งหรือว่าทางฝั่งโน้นไม่ตอบกลับมาเนี่ยอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังคิดไปอีกว่าเขาเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆแล้วบางทีเขาอาจจะกำลังยุ่งหรือเหนื่อยมากจนหลับไปแล้วก็ได้อย่าคิดไปไกลนะคะสาวๆ สาม เขาลืมวันพิเศษของคุณ ผู้หญิงมักจะชอบให้ความสำคัญกับวันพิเศษมากกว่าผู้ชายนะคะวันพิเศษนี่อาจจะเป็นวันเกิดวันครบรอบหรืออะไรก็ตามที่มันมีความหมายกับคุณมากแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ใส่ใจนะคะเขาอาจจะยุ่งเหยิงกับงานการดำเนินชีวิตมากๆจนอาจจะลืมไปบ้างแต่การลืมเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้หญิงโกรธงอนไปหลายวันเลยล่ะค่ะลองเปิดใจคิดดูสิคะว่าตั้งแต่เกิดมาคุณเองเคยหลงลืมอะไรบ้างอย่าลืมนะคะว่าคนเรามันก็ต้องมีการลืมกันบ้าง สี่ เขาไม่พาไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จัก เมื่อเดทกันมาได้ระยะหนึ่งเริ่มสนิทกันมากขึ้นแต่เขาก็ยังไม่พาไปแนะนำให้รู้จักพ่อแม่พี่ชายน้องสาวหรือว่าครอบครัวของเขาเลยสาวๆส่วนมากมักจะคิดว่าเขาอาจจะไม่อยากจริงจังกับความรักครั้งนี้ก็ได้หรือว่าตัวเรายังไม่สำคัญพอที่จะทำความรู้จัก ห้า เขาขอมีเวลาส่วนตัว ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ต้องการเวลาที่จะอยู่ลำพังหรือว่าคิดทบทวนเรื่องของตัวเองบ้างถ้าเขาต้องอยู่ลำพังก็ปล่อยเขาไปก่อนค่ะแต่คุณก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่าเขาเริ่มจะตีตัวออกห่างเราหรือเปล่านะนอยไปเรื่อยๆเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะคะ สาวๆ ที่เคยมีความคิดแบบนี้ในช่วงแรกของการเดท สามารถที่จะเรียกอีกอย่างว่าสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองได้ เพราะว่าพวกเธอไม่ทราบความจริง ไม่เห็นกับตาตัวเอง แต่ปรุงแต่งไปเองเรียบร้อยแล้ว เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เครียดไม่หลับไม่นอน นอนก็เอามือก่ายหน้าผากหลายวันเลยทีเดียว ทั้งๆที่ความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ลองคิดให้กว้างๆ ปล่อย ละ แล้วก็วางความคิดที่ทำให้หนักหัวสมองบ้างนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆ สำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ